สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพีกอาคาอีกแล้วนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือ Oracle Guidance นะคะ ว่ามาดูกันว่ามี Oracle อยากจะส่งข้อความอะไรถึงคุณนะคะ ชอบตัวเลือกไหนสามารถเลือกที่ตัวเลือกนั้นได้เลยนะคะ กองที่หนึ่งเลขสามสาม กองที่สองเลขสามสิบหก และกองที่สามเลขสามสิบเจ็ดค่ะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งเลขสามสิบสามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Oracle นะคะอยากจะบอกเอ่ออะไรกับคุณหรือเปล่านะคะ มีข้อความแบบไหนถึงคุณนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้นี้ด้วยนะคะ เหมือนกับคุณได้ไพ่ Patience นะคะ คือคุณต้องใจเย็นนะ คุณต้องเรียนรู้กับการ กับความใจเย็น กับความอดทน กับการอยู่กับคนรอบข้างด้วยบางคนอาจจะเรื่องทำงานหรือเปล่า คุณต้องเหมือนไม่ใช่แบบ เออเขาเรียกอะไรนะ เหมือนถ้าเจอคุณเจอปัญหารอบด้านนะคะ ในที่ทำงานอะไรเงี้ย คุณก็ต้องเรียนรู้ความอดทนขั้นสูงเหมือนกันนะคะ ที่จะต้อง อยู่ร่วมกับคนเหล่านี้ให้ได้ แต่เราจะไม่ไปคิดหรือสนใจอะไรมากมายเกี่ยวกับคนเหล่านี้นะคะ ก็คือเหมือนให้ใช้แบบให้อดทนอ่ะ เออ มันยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงหรือได้ในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ แต่ไอ้ไอ้ความอดทนครั้งนี้มันจะพาคุณไปสู่ความ เอ่อ ไปสู่การเปลี่ยนแปลง ที่ดีในวันข้างหน้าแน่นอน เพราะว่าไพ่ก็ขึ้นแบบ เอ่อ บางครั้งทุกอย่างมันมีเวลาแล้วมันช้ามาก แต่สุดท้ายเนี่ยถ้าคุณรอตามเวลาที่เขากำหนดที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดมาให้อะค่ะ แล้วมองทุกอย่างให้มันดีเข้าไว้เนาะ คือมองแต่เรื่องดีๆ มองแต่ด้านดีในจังหวะที่เรารอคอยเนี่ย พอถึงเวลามันก็เหมือนกับผลไม้เนี่ย ในตัวในไพ่ใบนี้ก็จะยกตัวอย่างว่ามันก็เหมือนกับผลไม้ที่พอมันกำลังจะสุกอะค่ะ เดี๋ยวเราจะรู้เอง เดี๋ยวมันจะหล่นมาเอง เราไม่ต้องปีนขึ้นไปเก็บ เดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปเก็บก็ง่ายด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็คือถ้าเราแบบมันเหมือนกับว่าพอมันได้จังหวะได้เวลาแล้วเนี่ย timing ที่ใช่เนี่ย ทุกอย่างมันจะดี ปัญหาอุปสรรคมันจะน้อยมากหรือแทบไม่มีเลยนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพยายามที่จะเปลี่ยนแปลง เหมือนพยายามจะทำให้สถานการณ์มันเกิดขึ้นก่อนที่โชคชะตานะคะ ก่อนกำหนด เออ นะ เรียกว่าก่อนกำหนดดีกว่า มันก็จะทำให้เกิดปัญหาอุปสรรคยุ่งยาก ไม่ว่าคุณสมมติถ้าบางคนเนี่ยอยากจะย้ายจะย้ายงานหนีงาน เพราะว่าเบื่อกับตรงนี้ละ ไปที่ใหม่คุณก็อาจจะเจออะไรที่มันแย่กว่าเดิมก็ได้ในรูปแบบอื่นนะคะ ที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนในด้านอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าไม่ควรจะหนีปัญหา แต่ควรจะอดทนและอยู่กับมันให้ได้ โดยที่ไม่ต้องไปโฟกัสถึงมันมากนะคะ แล้วการที่คุณเห็นสัญลักษณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเลขนะคะ หรือสายรุ้งหรือ อืม confirmation บางอย่างนะคะ เป็นในรูปแบบของสัตว์เล็กผีเสื้อนะคะ นกอะไรอย่างเงี้ย หรือเลขนะคะ ก็คือเป็นการ confirm จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า อดทนนะ ถึงเวลาเนี่ยคุณจะได้แน่นอนนะคะ ไม่ว่าสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ เช่นความรักคุณรอมานานเนี่ย คุณจะได้ แต่คุณก็ต้องมองในรูปแบบดี เพราะว่าเลขสามสามนี่คือจินตนาการนะคะ การมองของคุณ มุมมองของคุณมันจะต้องดี ต้องสวยงามด้วยนะคะ แล้วก็ต้องอยู่กับปัจจุบันอดทน อย่าคิดลบ อย่าหมดหวัง อย่าท้อ อะไรประมาณนี้ คือการที่คุณเห็นเลขต่างๆ คือ confirm ว่าอดทนนะ อดทนนะ มันช้าจริง แต่ก็เร่งให้ไม่ได้ เพราะถ้าเร่งปุ๊บอะ อุปสรรคมาทุกอย่างแย่แน่นอนนะคะ ก็ให้ให้เข้าใจตรงนี้นิดนึง เหมือนนางฟ้าคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพยายามจะบอกคุณว่าเข้าใจหน่อยนะ ว่ามันมันช้า มันเร่งไม่ได้จริงๆ แต่เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ย ยังไงก็ได้ ยังไงก็เกิดขึ้นนะคะ ต้องกล้านะ กล้าที่จะเชื่อ แอนคิดว่าไอ้ไพ่กล้าเนี่ยคือกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง กล้าที่จะสู้หรือเผชิญหน้ากับปัญหาไม่ใช่หนีนะคะ กล้าที่จะลุยกับมันสู้กับมันซะนะคะ อย่ากลัว อย่าคิดลบ อย่ากลัว อย่ากังวลนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณกล้าที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาหรืออุปสรรค หรือบททดสอบต่างๆ challenge ต่างๆเนี่ย ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ มันเหมือนกับดีขึ้นในที่นี้แอนมองว่าคุณน่าจะอยู่กับตัวเองได้มากขึ้น คุณน่าจะแบบเลิกสนใจ เลิกใส่ใจแล้ว เออ มันก็ทำให้คุณอยู่ได้ อย่างน้อยก็คืออยู่ได้ดีขึ้น ดีกว่าเดิม อะไรอย่างนี้นะคะ A year from now โอ้โห เวลา timing มาใช่ patient บางทีมันนานมาก บางคนก็อาจจะแค่สามเดือน บางคนก็อาจจะแค่หกเดือน แต่สำหรับบางคนเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนอยากจะให้ปล่อยในเรื่องของการรอคอยในเรื่องของเวลาไปเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก เรื่องการงาน เรื่องอะไรก็ตามนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนารออยู่เนี่ย ให้ปล่อยไป เพราะว่าอาจจะใช้ระยะเวลานานมาก นานกว่าที่คุณคิดนะคะ อาจจะตั้งแต่คุณมาดูคลิปเนี่ย ก็อาจจะหนึ่งปีเลยด้วยซ้ำนะคะ แต่บางคนถ้าเร็วสุดอาจจะก็ว่าสามเดือนหกเดือนก็ยังได้นะคะ ในเรื่องที่คุณรอคอย มันมีเวลา timing ของมันอย่างที่บอกว่าเราเร่งไม่ได้นะคะ เพราะถ้าเราพูดถึงการปลูกผักปลูกผลไม้นะ เราปลูกผลไม้แต่เราจะเร่งได้โดยการใช้สารเคมีถูกไหม แต่พอเร่งไปถามว่า พอตอนที่เราจะต้องกินอ่ะ มันดีไหม มันก็ไม่ได้ดีนะ ก็ได้พิษได้โทษอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ว่าคุณจะเร่งทางไหนก็ตามอะสุดท้ายมันจะเกิดผลเสียนะคะ เพราะฉะนั้น ให้รอดีกว่า รอแล้วก็อย่าไปเร่งสถานการณ์นะคะ แต่กลับมาโฟกัสที่ตัวเองว่า ถามตัวเองว่าจะทำยังไงให้เราอยู่กับตรงนี้ได้ อย่างที่ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดมากดีกว่านะคะ เหมือนกลับมาแก้ปัญหาด้วยตัวเราเอง แล้วก็ต้องกล้าที่จะเผชิญ เผชิญหน้ากับปัญหาอุปสรรค แต่อย่าหนีมันนะ ประมาณนี้เลยค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เอ่อ สำหรับใครที่เลือกกองนี้ เป็นการอ่าน General โดยรวม แนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงของคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่านะคะ ถามได้ทุกเรื่องเลย อ่า การตัดสินใจการ confirm ก็ได้นะคะ บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครก็มาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้ เพราะว่าเข้าใจค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะคะ เลขสามสิบหก เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Oracle Guidance อยากจะ สื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจกับช่องนี้คลิปนี้ด้วย ช่วงนี้อยากให้คุณนะคะหมั่นทำความดีนะคะ คิดดีทำดีนะคะ อาจจะทำความดีให้กับตัวเอง หรือถ้าเรามีอะไรดีๆ ก็อาจจะแบ่งปันกับคนรอบข้างนะคะ โดยก็ได้ทำให้นึกถึงการให้การบริจาคเลยอะเหมือนเอออะไรที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยก็ลองเอาไปบริจาคดูดีกว่าเอาไปทิ้งนะคะ การแบ่งปันการเอ่อทำความดีจะช่วยส่งผลดีให้กับคุณนะคะ แล้วไพ่ของคุณขึ้นคำว่าแชร์นะคะ คือช่วงนี้ถ้าคุณได้ได้เรื่องราวดีๆ หรือมีเรื่องราวดีๆ หรือมีเคล็ดลับอะไรที่ดีเนี่ย ก็สามารถแชร์ให้คนอื่นได้รับรู้ได้นะ มันจะได้แบบช่วยส่ง มันจะทำให้คุณอาจจะการทำตรงเนี้ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบ เอ่อ มันทำให้คุณรู้สึกดีด้วยนะคะ แล้วทุกอย่างพอเรารู้สึกดีอะไรก็ดีตามมาแน่นอน แต่ว่าเหมือนกับยิ่งคุณทำดียิ่งคุณให้นะคะ มันจะทำให้คุณเจอแต่โอกาสดีๆ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ แล้วก็อุปสรรคจะตามมาถึงคุณไม่ได้ ไม่รู้ทำไมแอนเห็นเหมือนกับว่าคนที่เลือกกองที่สองเนี่ยค่ะ เอ่อ ลองถ้าคุณรู้สึกไม่ค่อยโอเค รู้สึกไม่ค่อยดี รู้สึกใจใจไม่ดีอะไรเงี้ย นะคะ ก็ลองให้เข้าวัดดูนะ ลองเข้าวัดลองเอ่อ ไปกรวดน้ำทำบุญนะคะ เพราะว่าพูดถึงกองสองเนี่ยอาจจะจามละ คืออะไรก็ไม่รู้ มันเหมือนแบบ เอ่อ ถ้าใคร มีความรู้สึกเหมือนโดนตาม โดนแบบ โดน เอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไร สปิริต ไม่ค่อยดี อะไร รู้สึกแย่ รู้สึกแบบ เจอ อาจจะเจอคนคิดไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย เจอแต่เรื่องร้ายๆนะคะ หรือฝันร้าย หรืออะไรเงี้ย ก็แนะนำให้ลองไปทำบุญดูนะคะ มันจะช่วยได้ มันจะดีขึ้น แต่ว่าเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะให้คุณเนี่ย มันเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวคุณอยากจะให้คุณเนี่ยหมั่นทำความดี หมั่นคิดดีนะคะ แล้วก็ทำเพื่อตัวเองด้วย ทำดี ทำดีเพื่อตัวเรา ทำ ทำแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเอง เลือกแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ เหมือนกับดูแลสุขภาพด้วยอะไรเงี้ย เพราะเมื่อกี้อยู่ๆก็เหมือนอยากจะจามเฉยเลยอะ คือแบบเจ็บจมูกมากนะคะ <laughs> ก็ เอ่อ ให้ ให้คุณลองแบบไอ้นี่ดูดีกว่า ลองแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไร ทำหาแต่สิ่งดีๆ หรือทำแต่เรื่องดีๆให้กับตัวเองอะไรเงี้ย จะ จะช่วยได้นะคะ นี่ไงไพ่ใบที่สองก็เพิ่งเห็นอะ only think positive นะคะ ให้คิดบวกนะคะ ทำแต่สิ่งดีๆ มองแต่เรื่องราวดีๆนะคะ แล้วก็คิดบวกเท่านั้น เพราะว่าการที่คุณจะดึงดูดในสิ่งที่คุณต้องการปรารถนาได้เนี่ย เออ มันก็ไม่แปลก เพราะเวลาบางทีเรา เราอยากได้บางสิ่งบางอย่าง การทำบุญเนี่ยมันจะช่วยดึงดูดให้เราได้เร็วขึ้นนะคะ ในเรื่องของโอกาสต่างๆนะคะ ที่คุณอยากจะทำ ที่คุณอยากจะได้เหมือนกับ เหมือนคล้ายๆพอเราช่วยคนอื่นนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยเรานะคะ แต่เราก็ห้ามหวังผลนะ ก็คือทำเหมือนทำให้เป็นนิสัย แล้วก็ปรับความคิดให้เป็นคนที่คิดบวก คิดแต่ด้านดีๆ แล้วเดี๋ยวคุณจะเจอแต่เรื่องราวดีๆนะคะ การทำตรงนี้อย่างที่บอกไปนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการดึงดูดในสิ่งที่คุณต้องการปรารถนาเข้ามาให้กับคุณ ได้แน่นอนนะคะ มันเป็นการ confirm เลยว่า เออ ถ้าคุณคิดดีทำดีนะคะ สิ่งที่คุณคิดว่าคุณอยากได้ คุณต้องการนะคะ มันจะมาแน่นอน คุณไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกคนเหมือนกับ แอนมีความรู้สึกว่ากองเนี้ยคุณอาจจะทำผิดพลาดมาเยอะเนาะ การตัดสินใจจะผิดพลาด หรือว่าคุณทำผิดพลาดมาเยอะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ เราสามารถปล่อยอดีตได้ โดยการที่เราอยู่กับปัจจุบันแล้วหันมาทำดีนะคะ ถามมาเหมือนกับ ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังดีไม่พอก็มาปรับปรุงตรงด้านนั้น เรารู้สึกว่าเรายัง เอ่อ เรายังดูดีไม่พอ เราก็หันมารักตัวเอง มาดูแลสุขภาพถูกไหม แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเจอแต่เรื่องราวไม่ดีเนี่ย ก็อาจจะต้องมาขยันหมั่นเข้าวัด กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สวดมนต์ นั่งสมาธิ ทำบุญนะ ของคุณจะเป็นแนว spiritual จริงๆเลยนะคะ การที่คุณเข้าอยู่ด้านเนี้ย เข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ชีวิตคุณจะดีขึ้น จะราบรื่นขึ้นนะคะ ประมาณนี้เลย มันจะเหมือนไปแก้ไขพวกแบบ เอ่อ อุปสรรคต่างๆ หรือ สปิริต ที่ไม่ดีนะคะ จิตวิญญาณดวงวิญญาณที่ไม่ดีที่คอยตามคุณหลอกหลอนคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคิดแต่ด้านดีนะคะ แล้วอะไรที่ไม่ดีก็จะเข้ามาไม่ถึงคุณประมาณนี้เลย นะคะ แล้วก็ได้ไพ่โฮม พยายามอยู่กับบ้านด้วยนะ ช่วงนี้อย่าออกไปไหนนะคะ อยู่กับบ้านคุณอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่า เอ่อ เห็นไหมมีคำว่า healthy change ด้วยนะคะ เอ่อ นะคะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนคุณควรจะอยู่กับที่นะคะ อยู่บ้านเยอะๆ อย่าออกไปไหน ใครชวนก็ปฏิเสธบ้างนะคะ เพราะว่าเลือกแต่ส่วนดีๆให้กับเรานะคะ อยู่บ้านทำอาหารกินเองนะคะ อยู่บ้านแบบว่าใช้ชีวิตแบบชิลๆเงียบๆนิ่งๆ เหมือนคิดซะว่ากรรมฐานอยู่ในบ้านก็ได้นะคะ อยู่กับตัวเอง นะ เพราะว่าคุณช่วงนี้อาจจะเป็นดวงที่คุณอาจจะเจอแบบถ้าออกไปข้างนอกมากเดี๋ยวอาจจะเป็นไข้ไม่สบายได้นะคะ ก็ต้องระวังด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากจะให้คุณพัฒนาในเรื่องของ เอ่อ จินตนาการความคิดมุมมองนะว่าให้ให้มันบวกกว่านี้ได้ไหม ให้มันแบบดีไปกว่านี้ได้ไหม แล้วก็เหมือนอยากจะให้คุณปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตโดยการที่ enjoy กับกับกิจวัตรประจำวันในรูปแบบที่เราทำได้ด้วยตัวเองมากขึ้น หรือโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้น แล้วก็การกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ หรือหรือทำเองเนี่ยก็ก็จะช่วยได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ลองดูนะ เหมือนกับ homemade จริงๆนะคะ แล้วก็อยู่ให้อยู่บ้านเป็นหลักนะ เนี่ยมันเข้ามาในเรื่องของความเชื่ออีกแล้ว การที่คุณอยู่กับตัวเองมากขึ้นแล้วอยู่กับบ้านอ่ะ มันจะสร้างความเชื่อให้คุณได้นะ เพราะว่ามันจะเหมือนกับเราไม่ต้องไปดีลกับ เอ่อสถานการณ์ภายนอก เราไม่ต้องไปรับพลังงานคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราจะอยู่กับตัวเองแล้วสามารถเชื่อเชื่อในเซนส์เราได้ดีขึ้น พอเราเชื่อเซนส์เราได้ดีขึ้นนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะนำทางเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณต้อง ถ้าคุณมีบางอย่างที่คุณต้องการหรือปรารถนาอยากจะได้มันมามากๆเนี่ย ให้เหมือนกับต้องต้องมานั่งกรรมฐานแรกอะความรู้สึกนี้นะ ต้องแบบต้องคิดดี ต้องคิดบวก ต้องทำความดี ต้องอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ต้องเชื่อเซนส์แล้วคุณถึงจะได้สิ่งนั้นมานะ มันเหมือนต้องมีการแลกเปลี่ยนนิดหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะ ก็กองที่สองจะเป็นแนวของ เอ่อ spiritual โดยตรงเลยนะ แล้วก็ใครที่แบบ เอ่อ ไม่หายจากหายห่างหายจากการสวดมนต์นั่งสมาธิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากจะเรียกให้คุณกลับมาทำต่อนะคะ อย่าละเลย มันเป็นผลดีต่อคุณ คุณอาจจะไม่เห็นนะคะ แต่อาจจะเป็นผลดีในวันข้างหน้ามากๆเลย จะดึงดูด สิ่งดีๆมาให้คุณนั่นเองนะคะ ต้องอดทนทำต่อไปนะ ประมาณนี้เลยค่ะ กองที่สองก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ เป็นกระดาษ general โดยรวม แนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่านะคะ ถามได้ทุกเรื่องเลย บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครนะคะ ก็สามารถมาปรึกษามาคุยมาดูกับที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าเข้าใจเลย จะได้ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับคุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะ เลขสามสิบเจ็ด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Oracle Guidance อ่า มีอะไรจะสื่อถึงคุณนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ มันเป็น opportunity นะคะ ก็คือโอกาส คุณมีโอกาสในบางเรื่องบางอย่าง มี four leaf cover นะคะ ถือว่าโชคดี unexpected time ด้วยนะ จะมาในช่วงที่คุณไม่ได้รอแล้ว จะเกิดขึ้นโอกาสนี้นะคะ เป็นไปได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานหรืออะไรสักอย่าง แต่คิดว่าโชคชะตากำลังจะเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างของคุณ เอ่อ เซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะ ที่มันเป็นของของคุณตั้งแต่แรกแล้วคุณอาจจะไม่ได้มาก็ได้นะ หรือว่าเป็นของที่คุณแบบ เป็นของในที่นี้ก็คือ เอ่อ สิ่งของในรูปแบบความรักการงานได้หมดเลยนะคะ เพราะคำว่าโอกาสมันมาได้หลายรูปแบบนะคะ มันเหมือนสิ่งที่คุณเคยคิดว่าจะต้องเกิดขึ้นมันไม่เกิดขึ้น สิ่งที่คุณเคยคิดว่าคุณจะต้องได้ไม่ แล้วคุณไม่ได้เหมือนกับสถานที่นั้น ตำแหน่งนั้น คนคนนั้น อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะ แต่ว่าคุณ เอ่อ ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปตามหามันนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวความโชคดีนะคะ เรื่องราวดีๆ โอกาสดีๆอ่ะถึงเวลาเดี๋ยวมันจะมาเรียกคุณให้ออกไปเจอเอง คุณไม่ต้องออกไปตามหาให้เหนื่อยให้เสียเวลานะคะทำให้นึกถึงการหางานบางทีเราก็อยู่กับความเป็นจริงก็ต้อง สมัครโน่นสมัครนี่สมัครนั่นใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้ามาทาง spiritual ในเรื่องจิตวิญญาณ เราจะอยู่นิ่งๆเฉยๆ แล้วเดี๋ยวถึงเวลามันจะมีอะไรมาดลบันดาลใจหรือสะกิดเราให้เราไปโฟกัสที่บางอย่าง แล้วพอเราไปโฟกัสที่สิ่งนั้น มันจะพาเราไปเจอกับโอกาสในเรื่องของการงานที่ดีอะไรเงี้ย งานที่ตอบโจทย์กับเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีโอกาสบางอย่างเข้ามาให้กับคุณนะ มาแบบ ไม่ทันตั้งตัว แอนคิดว่ามาเหมือน The Tower มาแบบปุบปับกระทันหันก็ได้นะ หรือมาในช่วงจังหวะที่คุณไม่ได้ คุณหมดหวังแล้ว คุณไม่ได้แบบ เอ่อสนใจแล้ว คุณไม่ได้ต้องการแล้ว คุณไม่ได้แบบไปเฝ้ารอแล้วอะไรเงี้ย อาจจะมาในช่วงนั้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปรอ ไม่ต้องไปตามหามัน เดี๋ยวมันมาเองนะคะ อันนี้ก็คือแบบสิ่งที่คุณปรารถนา มันจะเข้ามาเอง คุณไม่ต้องออกไปตามหานะ แล้วก็ your dream นะคะ is a message นะคะ ความฝันของคุณพยายามจะสื่ออะไรถึงคุณหรือเปล่า ลองลองดูดีๆนะ ในความฝันเนี่ยอาจจะมีข้อความบางอย่างที่พยายามจะบอกกับคุณนะคะ เหมือน ถ้าพูดถึงเนี่ยก็ บางทีอะ ทำให้แอนนึกถึงไม่รู้ทำไมนะ เห็นข้อความคุณแล้วนึกถึงการเดินทาง คุณไม่จำเป็นต้องเดินทางออกไปไหนนะ คุณไม่จำเป็นต้องเดินทางแบบไประยะไกลๆเพื่อที่จะตามหาในสิ่งที่คุณต้องการ เช่นบางคนอยากจะแบบไปต่างประเทศเพื่อที่จะตามหาความรักเนี้ยไม่จำเป็นเลยนะคะ เพราะว่าถึงเขาจะเป็นคนต่างประเทศถึงเขาจะเป็นคนต่างชาติ เดี๋ยวเขาจะเข้ามาตามหาคุณเองนะคะ เข้ามาตามหาในที่นี้อย่างความรักเนี่ยอาจจะเป็นคนละครึ่งทาง เช่นเขาอาจจะมาจุดจุดหนึ่ง แล้วคุณเองอาจจะถูกดลบันดาลใจไปที่หนึ่ง แต่เราไม่ต้องไปไกลถึงขนาดนั้นนะคะ ใช่ แต่ว่าความฝันของคุณเนี่ย เออก็มีอะไรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเทพประจำตัวคุณพยายามจะสื่อถึงคุณพยายามจะบอกกับคุณอยู่นะ เพราะฉะนั้นลองลอง pay attention นิดหนึ่งนะคะ ในความฝันของคุณนะ แต่อย่าไปคิดมากนะคะ คุณได้ไพ่ <laughs> ความสงบ ความสงบสุข สงบจิตสงบใจสุดท้ายเหมือนมันจะออกมาดีอ่ะ เออ ไม่ต้องเครียดเนี่ย no need to worry นะคะ ทุกอย่างมันจะออกมาสวยสดงดงามแน่นอนนะคะ เหมือนกับคุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา โอกาสในเรื่องนั้นนะมาแน่นอน คุณเคยต้องการอะไรไว้ โอกาสมาแน่นอน แล้วคุณได้ไพ่ yes confirm ไพ่ yes สำหรับเนี้ยแอนจะนึกถึง Twin Flame เพราะมันถือเหมือนกับด้านหนึ่งเป็นพระอาทิตย์ด้านหนึ่งเป็นพระจันทร์นะคะ เหมือนกับสัญลักษณ์ของ Twin Flame เลย ซึ่งบอกได้ว่าถ้าคุณมีคู่ Twin Flame คู่ Twin Flame ของคุณเนี่ย จะต้องเดินทางมาครึ่งหนึ่ง แล้วคุณก็จะต้องเดินทางไปเจอกับเขาอีกครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ไม่จำเป็นหมายความว่าคุณจะต้องนั่งเครื่องบินไปถึงขนาดนั้นเขาอาจจะมาในประเทศคุณนะคะ อยู่จังหวัดหนึ่งก็ได้ คุณอาจจะต้องไปจังหวัดนั้นแทน อะไรอย่างเงี้ย มันมันเหมือนจะมีแบบอะไรสักอย่างที่คุณแบบอันถ้าคำว่า unexpect มาคุณคุณคาดเดาไม่ได้จริงๆนะคะ คุณคิดอย่างมันจะเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่ง ยิ่งคุณคิดมันจะเจอแต่ความเป็นไปไม่ได้ แล้วคุณจะต้องปล่อยวางให้ได้ก่อนนะคะ เหมือนกองนี้ก็ต้องเรียนรู้การปล่อยวางด้วย แล้วให้โอกาสมันเข้ามาเรียกเราเองนะคะ ไม่อย่างนั้นนะการที่คุณไปคาดเดาคาดหวัง หรือพยายามจะรู้อยากรู้ว่าสถานการณ์จะเกิดขึ้นยังไงเนี่ย มันเป็นการที่คุณสร้างกำแพงโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ มันก็จะแย่นิดนึง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เหมือนกับทำให้แอนนึกถึงเลยนะว่าก่อนที่คุณจะเจอคู่คุณอาจจะฝันอะไรแปลกๆก็ได้นะทำให้คุณ ได้รู้ว่า เอ้ย นั่นนะ คู่กำลังจะเข้ามาแล้วนะ เหมือนแบบนางฟ้าคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพยายามจะบอกว่า เอ้ย คู่กำลังจะเข้ามานะ เอ่อ อย่าคิดมากเนี่ย อย่าคิดมาก อย่ากังวล หรือว่าเรื่องที่คุณต้องการปรารถนาเนี่ย เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เดี๋ยวมันจะเรียบร้อย เดี๋ยวมันจะดีนะคะ คุณไม่ต้องเครียดเลย เดี๋ยวมันจะมีโอกาสให้คุณเนี่ยได้ไปต่อ มีโอกาสให้คุณ เพราะว่าแอนเห็นเหมือนเครื่องบินเหมือนกันนะกองนี้ แสดงว่าใครหลายๆคนเนี่ยจะมีโอกาสไปเที่ยว ไปเรียนต่อ ไปทำงาน ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศหรือเปล่า คุณก็มีนะ คุณมีโอกาสนั้นนะคะ ไม่ต้องคิดมาก แต่ว่าอย่างไรก็ตามสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ไพ่ Yes ก็ออกมา confirm ว่ามันจะเป็นอะไรที่เกิดขึ้นแบบที่คุณคิดไม่ถึงนึกไม่ถึง มันจะเป็นอะไรที่แบบปาฏิหาริย์มากๆเลยค่ะสำหรับคนกองนี้นะคะ แต่มีโอกาสดีๆเข้ามาทิศทางคุณอยู่นะช่วงนี้เป็นโอกาสที่อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนะคะ ไปอีกรูปแบบหนึ่งที่ดีขึ้นนะคะ ไปเจอไลฟ์สไตล์ที่ที่ดีขึ้นแน่นอน เพราะว่าไพ่ Peace เนี่ยก็คือเหมือนกับ คุณจะต้องแบบถ้าชีวิตความเป็นอยู่คุณจะต้องสงบขึ้น ต้องมีความสุขขึ้น หรือ คุณอาจจะได้ใช้ไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ดีที่แบบ เหมือนหรูหราขึ้นมากว่าเดิมอะค่ะ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้เลยนะคะ ก็อดทนรอต่อไปนะคะ แล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนอดทนรอในที่นี้ก็คืออย่าไปคิดอะไรมากชิลๆใช้ชีวิตของเราแบบสนุกสนานไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยโอกาสจะมาเรียกเราไม่ให้เราพลาดกับสถานการณ์นี้แน่นอนค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ เป็นการอ่าน General โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า แล้วก็เป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่า ถามได้ทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครก็มาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้เพราะว่าเข้าใจ ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ มีช่องทางเดียวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ